เผ็ดค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็สิมีมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกจ้ามาม่าเผ็ดที่สุดในโลก แม่ปอยก็อยากรู้คือกันว่าจะเผ็ดส่ำใด มื้อนี้เรามากินกัน มื้อนี้แม่ปอยก็ได้มาสามกล่องเนาะ แม่ปอยก็อยากรู้คือกัน ไปเราแกะไป ลวกน้ำร้อน มันสิเผ็ดส่ำใดวะ เขาเจ้าว่าเผ็ดแรงแรงแม่ปอย อั่น ก็เลยอยากลอง อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ กดติดตามแม่ปอยนำแหน่เด้อจ้า เปิดทางไหนล่ะ แม่ปอยก็อยากรู้ว่ามันเผ็ดส่ำใด <laughs> นี่นี่นี่อ๋อ นี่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  เปิดเปิดเปิด ไป เอาบัดนี้ มีหยังนี่ อันนี้มีช้อน อันนี้ อันนี้บักน้ำจิ้มมันเนาะ นี่เส้นมาม่าก็จะเป็นสีดำดำแบบนี้ ไปเราไปใส่น้ำร้อนจ้า จ้า บัดทีนี้มาเปิดเบิ่งจ้าบัดนี้ เย็นไป เออ นิ่มแล้วจ้า นิ่มแล้ว บัดนี้จ้า เทน้ำถิ้ม เทน้ำออก แม่ปอยก็อยากรู้คือกันล่ะจ้าว่ามันเผ็ดส่ำใด อ่า นี่น้ำออกให้หมดเลยจ้า อ๋อ เหี่ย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 ถิ้มหมดแล้ว เสียดายเสียดาย เก็บคืนจ้า เก็บคืน ไป เทน้ำออกเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่จ้า ตัดซอง ซองน้ำจิ้มบ่ โอ๊ย เผ็ดแรงบ่น้อ กินหมดบ่น้อบัดนี้พี่น้อง ซื้อมาตั้งสามกล่อง เทใส่ให้หมดเลย อ่ะ เทใส่ เอา คน คนจ้า คน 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 แม่ปอยก็อยากรู้คือกันว่ามันเผ็ดส่ำใด ซิมเบิ่ง นี่จ้าคน อ้าว ซิม ซิมจ้า ซิม <sighs> ร้อนบ่ อื้อ ร้อนอยู่ อืม อืม คำแรกผ่านไป อืม คำแรกผ่านไป อืม ได้ที่อยู่จ้า ได้ที่อยู่ อืม คำที่สองเริ่มแล้วจ้า แซ่บเด้อ อืม หอม คำที่สองเริ่มแล้ว อืม คำนี้หัวเริ่มระเบิดแล้ว อืม มาม่าเผ็ดที่สุดในโลกจ้า โอ้ย <laughs> เผ็ด อืม ลมออกหูพี่น้อง ลมออกหู อืม ป้าหัว เผ็ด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 ยอมรับว่าเผ็ดอีหลี อืม เหงื่อแตก เผ็ด ผู้ใดบ่ทันได้ลองลองเด้อจ้าแม่ปอยพาเพลินแนะนำเลยผู้ใดที่มักเผ็ดๆโอ้เผ็ด ปากกำลังแดงจ้า สีศพกำลังโป อืม เผ็ด อืม เผ็ดบ่บรรยาบรรยังจ้า อ๋อเผ็ด ทั้งกินกับน้ำเย็นทั้งเผ็ดแห้ง อืม ที่บอกอาการตอนนี้ น้ำตาเริ่มไหล เผ็ดออกหู น้ำตาเริ่มไหล ขี้มูกก็เริ่มไหล ฮ้อน โอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อยเผ็ด อืม ที่ผู้ใดคนผู้ใดที่มักเผ็ดเผ็ด แม่ปอยแนะนำเลยจ้ะ ถึงใจอีหลี เดี๋ยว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  อืม ฮ่าเผ็ด เผ็ดแบบหูหลับตาใหม่ แม่ปอยบ่แนะนำให้กินกับคู่กับน้ำเย็นเด้อจ้า เผ็ดแห้ง อ้าวปากแม่ปอย อืม ยำยำยำ มานะ อืม อ๋ออีพ่ออีแม่ น้ำตาไหล บักพริกร้อยเม็ดกับพ่อปานพี่น้อง โอ้ย เผ็ดแห้ง ยกโป้ให้เลยจ้ะ อืม อืม ใกล้หมดแล้วพี่น้องบืนให้มันหมด สมคำล่ำลือจ้ะ เผ็ดมาก กินน้ำดูบ่ได้ เผ็ด <laughs> บ่แนะนำให้กินกับน้ำเย็นนะ อ๋อแต่เว้นซอง อืม เบิ่ง เบิ่งปากแม่ปอย ก็สีอยู่กล่อง ไล่เลี่ยกันแล้ว ฮ้อน อืม <coughs> สมัคร อืม เผ็ดค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่บ่ทันได้เคยลองลองแม่ปอยแนะนำเลย เผ็ดผู้ใดอยากกิน แบบเผ็ดๆให้มากแบบเผ็ดๆแม่ปอยขอแนะนำ มาม่าเผ็ดที่สุดในโลก เนาะ มื้อนี้แม่ปอยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อู้เผ็ดแห้ง เผ็ดแบบหูรับตับไหม้เผ็ด แบบน้ำหูน้ำตาไหล เผ็ดลมออกหู บ่ไหวแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เผ็ด